ศีลนะคะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแนวทางต่างๆไว้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่อีกหมวดหนึ่งเนี่ยนะคะที่โยมนึกถึงก็คือมงคลชีวิต 38 ขึ้นไม่ได้เรื่องทาน
เชิญพร
แต่เป็นเรื่องการคบคน
อ๋อถ้ามาพูดถึงธรรมะหมวดนี้มงคล38ประการเนี่ย
ค่ะค่ะ
มงคลนั่นคือ ความเจริญ
นั่นอีกระดับหนึ่ง
ความเจริญความก้าวหน้า
ค่ะ
หากว่าประสงค์ความเจริญประสงค์อยากจะก้าวหน้า พระพุทธเจ้า ให้อยู่กับความจริงก็คือการคบคนเนี่ยจะนำไปสู่จุดนี้ การคบคนนี่แหละ คนนี้อาจจะให้ทานดีแต่คบคนผิด คนนี้อาจจะรักษาศีลดีแต่คบคนผิด นั้นเมื่อคบคนผิดแล้วเป็นอัน หวังความเจริญไม่ได้
เป็นคนมีจิตใจดี
ดี
วิริยะอุตสาหะมีกตัญญูทุกอย่างแต่ดันไปเปิดใจคบกับคนที่
พร้อ ม เป็นพาล
เป็นพาล
พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าพาล
เป็นทางลงสู่ต่ำหรือเปล่าคะ
เอาเป็นว่าพอคบกับคนพาลแล้วเนี่ยทั้งลงต่ำด้วยทั้งผิดทางด้วย
คนพาล พระพุทธองค์เนี่ยบัญญัติไว้ว่ามีลักษณะยังไงบ้างคะ
ลักษณะคนพาลเนี่ยคือ คนที่ มีการกระทำมีคำพูดหรือความคิดไปทางลบ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เอารัดเอาเปรียบคำว่าคนพาลไม่ใช่คนเกกมาเรกเกเรชกต่อยคนโน้นคนนี้นั่นเป็นหนึ่งในความหมายของคนพาล แต่คนพาลในความหมายที่จะทำให้เราเสื่อมเนี่ย คือคนที่มีความประพฤติเป็นพาล ความคิดเป็นพาลมีการกระทำเป็นพาล พูดง่ายๆว่า ถ้าตัวได้ดีหมด
มีการงานอาชีพที่ดีก็จริง
ถูกต้อง
แต่อดที่จะเอารัดเอาเปรียบ
นี่แหละคือคนพาล
คดโกงไม่ได้เมื่อมีโอกาส
นี่คือคนพาลในความหมายพุทธศาสนา นี่คือความหมายในเปลือกนอกอาจจะเป็นคนดีได้รับการยกย่องแต่ว่าถ้าคุณเนี่ย เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเมื่อใดนี่คือคนพาล
มีโอกาสเมื่อไหร่ ได้เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ คือคำว่าพาลแล้วถ้าเราไปคบกับบุคคลเช่นนี้
อ๋อ ค่ะ
เราจะต้องทำตามบุคคลเช่นนี้ มันก็ผิดทางผิดธรรมะ ไม่ใช่สุจริตธรรม พุทธเจ้าก็เลยเสนอข้อ2มงคลข้อ2ว่า คบบัณฑิตคือคบคนดี บัณฑิตนี่ไม่ใช่แปลว่าฉลาดอย่างเดียวคือคนดี
คิดชอบทำชอบ
คนที่มีอาชีพการงานก็ดีการกระทำก็ดี มีโอกาสโกงไม่โกง มีโอกาสไม่ทำ
ค่ะค่ะ
นี่คือบัณฑิต
ค่ะ
พุทธเจ้าให้คบบุคคลเช่นนี้ถ้ามีอยู่แล้วคบอีกมีอยู่100หาให้ได้สักพันให้สักหมื่น แต่คนพาลนั้นให้ลดลงจนถึงไม่มีเลยนั่นแหละชีวิตจึงจะเจริญ
อันดับต่อมาให้อยู่ในสิ่งแวดล้อม
พอเราได้เพื่อนรู้จักคบคนแล้วเนี่ย
อ๋อต้องมีบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี
ใช่
นะคะ
นี่คือพอเว้นจากคนพาลแล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเว้นทางสกปรก
บูชา ค่ะ
ก็มาคบบัณฑิตคือเดินทางดี
ค่ะ
เดินทางดีเจริญหรือยังยังจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่เหมาะสม เคารพบูชาบุคคลที่ควรบูชา
ค่ะ
ต้องรู้จักว่าใครบ้างเราควรบูชา
ค่ะ
สูงสุดสำหรับชีวิตมนุษย์คือพ่อแม่
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่ยังไม่บูชาแม้ไหว้พระที่วัดก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนดี
บางคนบอกว่า พ่อแม่เนี่ย ปฏิบัติไม่ค่อยงามทำใจไม่ได้
นั่นเป็นสิ่งของพ่อแม่ไม่ใช่ลูกจะไปตัดสินว่าท่านเป็นคนดีหรือไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่า ท่านให้ชีวิตแก่ลูกมานี่ นั่นก็เป็นคุณธรรมที่สูงสุดสำหรับมนุษย์แล้ว
ค่ะ
ลูกไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์ท่าน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตอบโต้ไม่มีสิทธิ์ที่ไปต่อต้าน
ค่ะ
ท่านไม่ดี
ก็เรื่องของท่าน
เป็นเรื่องของท่านท่านอาจจะติดการพนันเป็นโสเภณีแต่ว่าถามว่าพ่อแม่เหล่านั้นรักลูกไหม ก็ต้องตอบเลยว่าหญิงโสเภณีก็รักลูกยิ่งนัก
ถึงเขาไม่รักเราก็ต้องรักเขา
เราก็ต้องรัก
ถึงเขาไม่เลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงเขา
ต้องเลี้ยงท่าน
บุญนี่อยู่ที่เราใช่ไหมคะ
อยู่ที่เราผู้ปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่ทำหรือไปทำร้ายท่านเราก็กลายเป็นอนันตริยกรรมเป็นบาปหนัก
ท่านจะดีหรือไม่ดีก็เป็นพ่อแม่
ยกให้ยกไว้เพราะ
นั่นคือบูชาคนที่ควรบูชาอันดับแรกคือพ่อแม่
พ่อแม่
อันดับต่อมา
อันดับต่อมาก็ พระบรมศาสดาที่ เรานับถือศาสนาใด
ค่ะ
ศาสนาในโลกต้องเคารพในพระศาสดาของตน
ค่ะ
อย่าไปละเมิดในศาสดาของ อีกศาสนาหนึ่ง
ค่ะ
เราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็รักเคารพในศาสดานั้นๆเช่นพี่น้องชาวพุทธไป โบสถ์คริสต์ไปมัสยิดต้องแสดงความเคารพ ไปลบหลู่ดูหมิ่นไม่ได้
ค่ะ
เขียนเล่นก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเล่นก็ไม่ได้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันท่านมาสู่วัดของศาสนาพุทธก็ต้องให้ความเคารพ ท่านอาจจะกราบไม่ได้ไหว้ไม่ได้แต่ท่านก็นั่งเคารพได้เดินเคารพได้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
นั้น ในมงคล38ประการเนี่ย พระพุทธองค์นั้นวางไว้เป็น3ระดับ1ระดับ ชาวบ้านระดับเริ่มต้น2ระดับกลางๆ3ระดับที่ มุ่งหวังจะบรรลุมรรคผลเบื้องสูง
ถ้าระดับชาวบ้านล่ะ
ระดับชาวบ้านก็เนี่ยคือคบคนด
คบคนีไม่คบคนพาลคบคนด
ไม่คบ คนดี
บูชาคนที่ควรบูชาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ด
สิ่งแวดล้อมีที่ดี
ครบนะคะ
แล้วก็ดูแลญาติพี่น้อง อย่าทิ้งญาติพี่น้องให้ดูแลญาติสงเคราะห์ญาติ
ท่าน พระองค์ท่านละเอียดมาก
ละเอียดละออมาก
บอกแม้กระทั่งให้สงเคราะห์ญาติ
ให้สงเคราะห์ญาติ
บ้านไหนที่ทะเลาะกันอยู่ว่าเธอชอบเอาเงินให้ <laughs> พี่น้องเธอไปใช้เนี่ย
และยังบอกอีกว่าการงานอย่าคั่งค้าง อย่าผัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ละเอียดละออถึงขนาดถึงบอกว่า
ก็มีตั้ง38ข้อ
เพราะนั้น อยากจะให้
<laughs> ไปศึกษาไปดู
พี่น้องทุกท่านเนี่ย ไปอ่านไปศึกษาเพราะธรรมะไม่ใช่ของพระ
ค่ะ
ธรรมะเป็นของดี
เป็นของทุกคน
แม้แต่พี่น้องศาสนาอื่นยังนำไปใช้ได้เลยไม่ผิดบทบัญญัติ อย่างความขยันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยการคบคนเอาไปใช้ได้เลยอย่าได้รังเกียจรังงอนว่าเป็นของศาสนาพุทธธรรมะเป็นของจริง
ค่ะ
สำหรับมนุษย์ปฏิบัติ
สิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะทำให้นึกถึงเวลาคนที่ติดยาเสพติดติดการพนันหรือว่าติดเหล้ากลับจากวัดไปเข้าหมู่บ้านนี่เพื่อนตั้งวงรอนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นคือสิ่งแวดล้อม
อยู่บ้านคนขายลอตเตอรี่ขายหวยก็มาเคาะนะคะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือต้องมีความดีอันสะสมไว้ก่อน ภาษาบาลีว่าปุเพกตะบุญญาตา
เป็นยังไงคะ
ถ้าหากว่า คนนั้นๆอาจจะคบคนดีแล้ว
ค่ะ
เว้นคนพาลแล้วแต่ไม่มีความดีสะสมไว้ก่อน
ค่ะ ตัวเองไม่ทำ
คือไม่ได้ทำไว้นะไม่ได้ทำความดีไว้เลยใน
หมายถึงชาตินี้หรือชาติที่แล้วคะ
ทั้งชาตินี้ทั้งชาติที่แล้วเมื่อวัยเด็กก็ไม่ได้ทำความดีไว้
ค่ะ
มากในอดีตชาติก็ไม่ได้ทำไว้
ค่ะ
อย่างนี้ก็เจริญเหมือนกันแต่เจริญช้า เหมือนที่คนโบราณก็บอกว่าแข่งเรือแข่งพายพอแข่งกันได้
แข่งวาสนาไม่ได้
แข่งบุญแข่งเนตอยู่ในข้อนี้ บางท่านก็สะสมความดีสะสมบุญไว้มาก
ค่ะ
เกิดมาในภพชาติก็ลำบากน้อย เหมือนอย่างว่า บางท่านเนี่ยทำอะไรไม่นานก็ได้รับผลเร็วสำเร็จเร็ว บางท่านก็ต้องทำนานหลายปีก็เหมือนเราถมที่นะ ถ้าที่ใดมันตื้น ก็ถมประมาณสัก10 รถ20 รถก็เต็ม
ค่ะ
ปลูกบ้านปลูกเรือนได้
ค่ะ
แต่บางที่ถมไป200 รถแล้วยังปลูกเรือนไม่ได้เลย
ยังอยู่ไม่ได้เลยค่ะ น้ำมาก็พัดดินหายไปอีก
นามกท่าน นั่นคือ ภาษาพระเรียกการสะสมบุญไว้ในอดีต
ค่ะ
ในอดีตก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ไป
ค่ะ
สะสมไว้
ในเรื่องการ สิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยมันเท่ากับว่ามันตัดภัยของเราออกไปนะคะ
ถูกต้อง
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือการฟังธรรมต้องฟังหรือว่าต้องย้ำเสมอๆใช่ไหมคะหลวงพ่อ
พระ พุทธองค์รับสั่งว่า ให้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมตามกาลเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
อย่างท่านเป็น ผู้ครองเรือนเนี่ยผู้ครองเรือนจะมาวัดทุกวันมันคงผิดวิสัย
ค่ะ
แต่ก็อย่าเหินห่างจนไม่สนใจเอาเลย ที่รถของท่านก็ควรจะมีหนังสือธรรมะบ้างวางอยู่ เทปฟังก็ควรจะมีหมวดนี้บ้าง ห้องรับแขกมีหนังสืออื่นก็ควรมีหนังสือนี้วางบ้าง ส่วนตัวเราก็ควรจะสนใจบ้าง ยิ่งไม่มีใครชวนแล้วสนใจเองเนี่ยอันนี้จะได้ประโยชน์มาก และอย่าปฏิบัติธรรมตามกระแส ตามกระแสก็หมายความว่าเห็นเขาไปที่นั่นดีก็ไป
หลวงพ่อนี่สิดี
เสร็จแล้ว ก็
<laughs> แนวทางปฏิบัติถึงเร็วด้วยนะคะมีวิธี
นี่มันก็เลยทำให้ผู้ครองเรือนเนี่ยได้รับประโยชน์ไม่มาก เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาปฏิบัติฟังธรรมในการเวลาที่เหมาะสมสม่ำเสมอเนี่ยเกิดมงคล
ค่ะ หลวงพ่อคะ ทุกวันนี้เทปซีดีหนังสือเยอะแยะอ่านแล้วสวดแล้วปฏิบัติอยู่บ้านได้ไหมคะต้องมีครูบาอาจารย์จริงๆเหรอคะ
ต้องมีเพราะว่า ครูบาอาจารย์เนี่ย คือผู้ที่จะมาชี้บอกว่านี่ถูกนี่ผิดเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ถ้าลำดับว่าอ่านแค่ความเข้าใจเนี่ยอันนี้ไม่มีครูก็ได้ แต่ถ้าหวังผลเลิศเนี่ยต้องมีครู
ผลเลิศคือ
ผลเลิศ
อนิพพานชาตินี้เลยหรือยังไงคะ
ชาตินี้คือได้ผลว่าเช่นว่า ขณะนี้เรามีสมาธิหรือยัง
ค่ะ
อาการที่เกิดนี่เรียกว่าอะไร
ค่ะ
อาการน้ำหูน้ำตาไหล เหมือนตัวโคลงเหมือนจะเหาะได้เหมือนจะตัวลอยอาการอย่างนี้ถ้าไม่มีครูใครจะเป็นคนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คืออะไร นักกีฬาที่เก่งๆไม่มีโค้ชเคยมีที่ไหน ประเทศเราต้องนำเข้าโค้ชจากจีนเพื่อมาสอนปิงปอง
ค่ะ
เพียงแต่จะเอา ไม้ตีปิงปองเพียงแต่จะยกน้ำหนักเอามือสองข้างยกเราต้องจ้างโค้ชแพงๆนั่นแหละคือครู คือคำตอบ
หลวงพ่อคะถ้าหากว่าจะมาที่วัดด่านในอ่ะนอกจากมาเป็นหมู่คณะนะคะมาปฏิบัติธรรม2 คืน 3 วันแล้วจะมากราบหลวงพ่อหรือมาปฏิบัติธรรมแบบเดี่ยวๆไม่เป็นหมู่คณะนี่
อ๋อ มีผู้มาเรื่อยๆมาคนสองคนมาครอบครัวมาเป็นประจำตลอดปี
ค่ะ ค่ะ
มีมาตลอดไม่ได้หมายความว่าต้องกรุ๊ปใหญ่เสมอไป5 คน 10 คน 3 คน 20 คนอะไรก็มาประจำก็โทรศัพท์มานัดหมายเผื่อว่าหลวงพ่ออยู่ไหมครูบาอาจารย์อยู่ไหมที่พักพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยคือให้ทางวัดได้มีโอกาสเตรียมตัวที่จะต้อนรับท่านเพราะว่าทางวัดนี้ไม่
โทรศัพท์มาบอกก่อน ค่ะ
ผู้มานั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ค่ะ
คือขอให้เรามาทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เป็นบุญเรามาช่วยกัน
ที่ ค่ะหลวงพ่อเองก็เป็นเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดด้วย
เป็นตำแหน่งปกครอง
ปกครอง ก็อาจจะภารกิจพอสมควรทีเดียวแต่ก็มีเวลาในการสั่งสอนญาติโยม
ก็ เวลามีเพราะว่าเวลามันอยู่ที่เราจัดสรร หลวงพ่อเป็นพระที่มีเว
มีเวลาเสมอทุกเรื่อง
ลาพอที่จะใน30 วันของเดือนนี่สามารถที่แบ่งสรรปันเวลาได้หลวงพ่อเป็นเจ้าของมอตโต้ว่าเกิดเป็นคนต้องมีเวลา
ค่ะ
และหลวงพ่อจะไม่พูดว่าไม่มีเวลาจะไม่พูด นั้นลูกศิษย์หลวงพ่อทุกคนจะไม่พูดว่าไม่มีเวลา
แล้วหลวงพ่อพูดไหมคะว่าเหนื่อย
เหนื่อยมันก็เป็นธรรมชาติแต่ว่ามันไม่หน่าย มันแค่เหนื่อย
ค่ะ <chuckles>
ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยกายนี่มันไม่เหนื่อยใจมันพักสักหน่อยก็หาย
ค่ะ
และที่สำคัญคือหลวงพ่อรักงานสอน
ค่ะ
เพราะงานสอนนี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าฝากไว้ ถ้าพระไม่สอนคนในสังคมจะรู้ดีรู้ชอบไม่ได้
ค่ะ
นั้นการสอนนี่เป็นงานสำคัญ เราจะต้องทำงานนี้ให้ดีที่สุดและในขณะเดียวกันเราก็ต้องปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ
หลวงพ่อเองก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วย เมื่อคราวที่สอนผู้อื่น เราก็ได้ทั้งสองส่วนไปพร้อมกัน
ค่ะใครที่แสวงหาครูบาอาจารย์อยู่นะคะเชิญเลยค่ะมาที่วัดด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะสำหรับรายการธรรมนิยามวันนี้นะคะคิดว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็คงลุกไปไหนไม่ได้เลยนะคะเมื่อได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อพระอาจารย์โกวิทนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ